หากพูดถึงมีดในปัจจุบันก็ถือเป็นสิ่งสำคัญในครัวเรือนที่ทุกคนต้องหยิบใช้ในชีวิตประจำวัน โดยวันนี้เราจะพาไปชมแหล่งผลิตมีดชั้นดี และยังเป็นแหล่งผลิตดาบที่มีชื่อเสียงที่สุด อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ หมู่บ้านอรัญญิก เป็นหมู่บ้านตีมีด ตั้งอยู่ที่ตำบลพระนอน อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เส้นทางการมาก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพราะในปัจจุบันการเดินทางสะดวกขึ้น มีรถยนต์วิ่งเข้าถึงหมู่บ้านเลย ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงก็จะถึงชุมชนแล้วค่ะ คุณประยงแก้วกุดัน หรือคุณลุงช่างเขียว ผู้ชำนาญด้านการตีมีดของหมู่บ้านอรัญญิก
หมู่บ้านต้นโพกับหมู่บ้านไผ่หนอง ก็สืบทอดงานตีมีดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษถึงจนปัจจุบันนี้นะครับ ก็ งานตีมีดของเราก็เน้นคุณภาพ เป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็เรื่องราคาหรือเรื่องตลาดก็อยู่ในหมู่บ้าน แล้วความเป็นมาที่มีชื่อว่าอารัญญิกเนี่ย นะครับ ก็จะมีหมู่บ้านอิสลามเขาเรียกหมู่บ้านอารัญญิกนะครับ คือสองหมู่บ้านเราเนี่ยก็ได้ทำมีดนะครับ ประกอบอาชีพมีดเนี่ยตีเสร็จแล้วก็ไปขายที่ หมู่บ้านอารัญญิกนะครับ ก็ มันเป็นตลาดที่ คนจะมารวมกลุ่มกันที่นั่นนะครับ ก็ จะได้ ไปขายมีดกันที่หมู่บ้านอารัญญิก ชาวบ้านที่มาเที่ยวหมู่บ้านอารัญญิกก็ได้ใช้ชื่อว่ามีดอารัญญิกซื้อมาจากอารัญญิกจริงๆแล้วแท้จริงๆแล้วทำอยู่สองหมู่บ้านนะครับ ที่ต้นโพไผ่หนอง วิธีการตีมีดเริ่มต้นจากที่เรานำเหล็ก คือโบราณเขาใช้เหล็กแหนบ กับเหล็กรางรถไฟนะครับคือสมัยก่อนสินค้านำเข้ามันยังไม่มา เราก็ต้องใช้เหล็กประเภทนั้นนะครับ หมู่บ้านของเราเนี่ยสั่งเหล็กจาก ต่างประเทศเข้ามา คือเป็นเหล็กเหนียวแข็ง เหล็กเหนียวแข็งนี่หมายความว่ายังไง หมายความว่าสามารถตีแล้วเอาไปชุบแข็งได้ โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนการชุบแบบ ใช้ไฟฟ้า เราใช้แบบโบราณคือใช้ถ่าน นะครับ
ต้นกำเนิดมีดอรัญญิก เมื่อเอ่ยคำว่าอรัญญิก คนทั่วไปจะนึกถึงมีด จึงนับได้ว่ามีดอรัญญิกเป็นมีดที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากที่สุดในประเทศไทย มาตั้งแต่โบราณกาล เนื่องจากมีดอรัญญิกเป็นมีดที่มีคุณภาพดีเยี่ยม มีความคม และคงทนถาวร ทำให้ชาวบ้านในตำบลท่าช่าง ประกอบอาชีพทำมีดกันเป็นล่ำเป็นสัน แต่เดิมสังคมไทยเป็นสังคมเกษตร จำเป็นต้องใช้มีด พลั่ว เสียม ในการทำไร่ถางป่า จึงจำเป็นสำหรับคนไทยมาอย่างต่อเนื่อง อรัญญิก เป็นชื่อหมู่บ้านในตำบลปากท่า อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่เหนือบ้านต้นโพ บ้านไผ่หนอง ไปตามลำน้ำป่าสักประมาณ 2 กิโลเมตร บ้านอรัญญิกมีชาวจีนย้ายถิ่นฐานเข้ามาอาศัยในพื้นที่ จึงเป็นแหล่งชุมชนและแหล่งการค้า แต่ด้วยภูมิประเทศของหมู่บ้านตั้งอยู่นอกเส้นทางสัญจร ไม่มีสิ่งดึงดูดผู้คนให้เข้ามาในหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงพากันล่องเรือ นำมีดที่ผลิตไปขายหมู่บ้านอรัญญิก มีผู้คนมากมายและเศรษฐกิจเฟื่องฟูมากกว่า นานวันเข้ามีดก็เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ด้วยคุณภาพของมีด ทำให้มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศในชื่อมีดอรัญญิก มีดอรัญญิกในยุคปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์มีดอรัญญิกได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพสังคมของสยามประเทศ มากกว่า 200 ปี บางอย่างได้เลิกผลิตไป เนื่องจากขาดวัตถุดิบ และแรงงานช่างฝีมือ ปัจจุบันมีการนำเครื่องมือสมัยใหม่เข้ามาช่วย เพื่อลดเวลาในการผลิต และเพื่อเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้น ปัจจุบันมีดอรัญญิกมีความหลากหลายไปตามขนาด และความแตกต่างของวัสดุที่ใช้ในการผลิต ทั้งเหล็กกล้า สแตนเลส มีมากกว่า 250 ชนิด มีดอรัญญิกสามารถแบ่งออกเป็น 4 ชนิด 1. มีดใช้ในครัวเรือน เช่น มีดสำหรับหั่น ตัด สับ ปอก และแกะสลัก 2. มีดใช้สำหรับเกษตรกรรม เช่น มีดไดหญ้า จอบ เสียม เคียว ขวาน 3. มีดใช้สำหรับภาคสนามหรือเดินป่า เช่น มีดเหน็บ มีดเดินป่า 4. มีดใช้เป็นที่ระลึก ผลิตขึ้นมาเพื่อความสวยงาม ตั้งโชว์ แต่ไม่ได้นำมาใช้สอยจริง เช่น ดาบไทย ดาบซามูไร หอก ง้าว ทวน และมีดประดับแบบต่างๆ
มีดที่นิยมใช้ที่สุดก็คือเป็นมีดทำครัวนะครับที่ทุกบ้านต้องมี อย่างน้อยต้องมีอย่างน้อย 3-4 เล่มในครัวเรือนถึงจะเรียกว่าสมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่า 1มีดของเราเนี่ย บางชนิดที่เราผลิตออกมาเนี่ยมันจะต้องถูกขั้นตอนนะครับ คือมีดสับกระดูกต้องหนา ใช้เหล็กหนาหน่อย ถ้ามีดหั่นต้องใช้เหล็กบางลงมาหน่อยนะมันแล้วแต่ขนาดของเบอร์ของมีดนะครับ แล้วก็มีด ปอกหอมปอกกระเทียมต้องเล็กลงมามีดฟ้านอะไรเงี้ยนะครับ มันก็มี หลายชนิดที่ ชาวบ้านต้องใช้กันทุกครัวเรือนนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาหลายรูปแบบไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวต่างชาติ นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ ก็ ทยอยกันมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เส้นทางสะดวกสบายนะครับ ก็ พี่น้องชาวอรัญญิก ที่ผลิตมีดทุกท่าน ยินดีเชิญชวนพี่น้องชาวไทยหรือชาวต่างชาติ มาชมการผลิตหรือมาชมวิถีชีวิตของการเป็นอยู่ของ หมู่บ้านของเรา ทางเรานะครับ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของหมู่บ้าน การทำมีดยินดีต้อนรับให้ความรู้ แล้วก็ ให้ชม ในการผลิต ว่าขั้นตอนการผลิตเป็นยังไง พวกเรายินดีต้อนรับทุกท่านครับ